โอ้ย ครับ ว้าย ไม่นุกเป็นคนที่ตกใจภายหลังเหมือนเต๊ะเลยเต๊ะงูกลัวไหม
ผมกลัวงูมาก
กลัวไหม
ผมกลัวมากอย่าพี่อย่าอย่า
เอามือมาเอามือมาเอามือมา
อย่า เฮ้ย เป็นความรู้สึกช้า
อะไรนะ
เป็นคนความรู้สึกช้า เฮ้ยงู
ถ้าความจริงนะ มึงโดนงูกัดตาย
ไม่ผมขึ้นมาใช่เพลงคู่ไหมพี่
ใช่คือผมอยากจะบอกเดี๋ยวเราค่อยรับดีกว่าผมอยากให้พี่ๆสนุกไปด้วยกันคือตอนนี้ฟิลมันมาแล้ว
เราโปรโมทเพลงดีกว่าไหมก่อนโปรโมทเพลงก่อน
อ่ะ เอาโปรโมทเพลง
ใช่ใช่
เพลงอะไร
ให้พี่ๆร้องด้วยร้องตามได้นะ
โอเคโอเค
จีจีอ่ะ
อ่ะ
เอาพี่ขึ้นดีกว่า
แก ส่งให้เบิ่งแน่ แก กางเกงให้อายเบิ่งแน่ อยากคู่แม่ มันเป็นสีแหล่หรือสีชมพู มันเก่าไป หรือเจ้าบ่ได้ใส่เกงในคู่ อายอยากคู่ เก่งในคู่ ยังใส่อยู่บ่ อ้าวเราด้วยกันยังไงวะจบเลย
ร้องด้วยกันร้องด้วยกันถ่ายไว้ที่
เฮ้ยนี่โปรโมทเพลง
เก็บ ใช่
ในคู่นะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่นุกที่นุกไอ้ นุกจะไปร้องกับเต๊ะ
เพลงนี้มาเพลงนี้มาเพลงนี้มา
มา
เดี๋ยว ดีแล้วพี่ผมว่าเพลงนี้มาดีแล้ว
นานๆทีแกจะได้เล่น
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เพลงนี้มา
เฮ้ยดังเหรอพี่ระเบิดระเบ้อ
มึงสองคนมาอัดก่อนตอนนี้นะ กูก็บอกแล้วให้เล่นไปเลย
เรารู้ไงเราเล่นยังไงไง
โอเค เท้าไฟเท้าไฟเตรียมตัวนะฮะเท้าไฟ